สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ มาพบกับเก่งกี้แน่นอนเลยค่ะ พามาพบกับรูปแบบนะคะ การตกแต่งอีกหนึ่งรูปแบบในรุ่นของตัว NextGenRanger นะคะ Sport สำหรับตัวนี้เป็นขับ สอง นะคะ Single Turbo ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด รุ่นนี้ค่ะ เครื่องยนต์นะคะเขาเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้ค่ะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง สีพิเศษรุ่นนี้มีเพียงสีเดียวเท่านั้นค่ะ สีนี้เลย สีส้มนั่นเอง ราคาตัวรถบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมค่ะ ชุดแต่งรอบคันในวันนี้นะคะ ว่าลูกค้าเลือกติดอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะสำหรับวันนี้กระจังหน้าไม่เปลี่ยนไม่ได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เท่ๆแบบนี้แน่นอนค่ะ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ มาพร้อมกับตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ซึ่งสีตัวอักษรวันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำนะคะ และตัดด้วยตัวขอบอักษรนะคะ เป็นสีแดง พร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ที่กระจังหน้าค่ะ สามจุดแบบนี้เลย สีของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ตัวอักษรจึงมีความโดดเด่นมากๆเลย ตัวสปอร์ตจะมีมาถึงด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ และสำหรับไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้เป็น แอล อี ดี ค่ะ Multi Reflector มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime นะคะ Running Light ตัว C แสงสีขาวนั่นเอง แล้วก็ไฟหน้านะคะ เป็นเปิดปิดอัตโนมัติมาจากโรงงานนะคะ ระบบนี้ และเสริมความโดดเด่นด้วยการใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ กันชนหน้าค่ะ รุ่นสปอร์ตเป็นสีเทากาไฟนะคะ ชายกันชนเป็นสีเงิน มีตะขอลากมาให้คู่หน้าค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะเป็น แอล อี ดี ค่ะ จากโรงงานฝนตกหนักหรือหมอกลงจัด สามารถเปิดไฟตัดหมอกเพื่อช่วยในการขับขี่นะคะ ทัศนวิสัยการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และสำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ คิ้วล้อค่ะ คิ้วล้อตัวนี้ทำให้รถดูเท่มากๆเลยค่ะ ดูเท่มากขึ้นนะคะ ใส่ตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ มาพร้อมกับหมุดสีเงิน แต่หมุดสีเงินไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ พี่ๆค่ะ เจาะเพียงแค่ชิ้นงานเท่านั้นนะคะ ตัวชิ้นงานซุ้มล้อก็ติดกิฟต์นะคะ ติดอย่างดีเลย แน่นหนาแน่นอนค่ะ สำหรับล้อบ้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กค่ะ ขนาดรอบวงนะคะ สิบแปด นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ หน้าดำนะคะ ดำเงาตัดด้วย milling สีแดง จับคู่กับยาง Monster เอ ที สาม ซีรีส์ยางค่ะ วันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า ค่ะ หกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเอง ใส่กับซุ้มล้อค่ะ หก นิ้วนะ บอกเลยว่า สวยงามมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้โช้คเป็น monotube ระบบเบรกเป็นหน้าดิสหลังดำนั่นเอง แก้มข้างค่ะ ตัดสีเทากาไฟ อะคริลิกเทอร์โบนะคะ เอกลักษณ์ของเทอร์โบเดี่ยว คีบระบายความร้อน กระจกมองข้างค่ะ สีเทากาไฟพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนค่ะ ราวหลังคาสำหรับรุ่นสปอร์ตไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมที่ติดเพิ่มค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนั่นเอง และสำหรับกันสาดค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นกันสาดตรงรุ่นนะคะ ก็ตัวนี้มีสี่ชิ้น แล้วก็ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ เวลาไปจอดรถกลางแดดก็ลดกระจกลงได้เนอะเพราะเรามีกันสาดแล้วนั่นเองเบารองมือเปิดค่ะ สวยงามด้วย แล้วก็สามารถป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้ด้วยนะคะ มือเปิดสีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมกับระบบ smart keyless เงื่อนไขเดียวเลยค่ะ มีกุญแจนะคะ อยู่ที่ตัว สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ค่ะ แค่สัมผัสนะคะ และสอดมือนั่นเอง บันไดข้างค่ะ รุ่นสปอร์ตเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลย พื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นมีร่องนะคะ ระบายน้ำออกด้วย ท้ายกระบะค่ะ แข็งแกร่งนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดฮิตเลย โลบาเหล็กค่ะ ทรงขายาวของ Outlander แข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้จริงๆ รุ่นนี้มีห่วงยึดนะคะ เสริมตะแกรงขนสัมภาระเพิ่มเติมได้ค่ะ และตัว Next Gen เขาจะมีตัวรองรับอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเจาะเพิ่มเติมเลยตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆค่ะ ไฟท้ายค่ะ ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปนะคะทำให้ไฟท้ายก็ดูโดดเด่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ฝาท้ายค่ะ ดีไซน์ใหม่สไตล์ Next Gen มีปั๊มคำว่า Ranger นะคะ สวยๆ แบบนี้เลย โลโก้ Ford ค่ะ ขนาดใหญ่และมาพร้อมกับตัวกล้องนะคะ ถอยหลังฝังอยู่ใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ อยู่ที่บริเวณฝาท้ายและฝาท้ายรุ่นนี้ค่ะ เป็นแบบ Easy Lift นะคะเบามากๆเลย มีเหล็ก torsion bar ค่ะ ผ่อนแรงให้กระบะ liner นะคะ จะคนละลายกับตัว Wildtrak เนาะตัวนี้จะเป็นลอนสูงนะคะ แบบนี้เลย แต่ตัวท้ายกระบะนะคะ อเนกประสงค์เหมือนกันค่ะ ความกว้างของท้ายกระบะนะคะ สามารถใส่ไม้พาเลทได้นะคะ เพราะว่าตัว Next Gen มีการขยายฐานล้อ ห้าสิบมิลลิเมตรนั่นเอง มีตัวไม้บรรทัดเหมือนกันนะคะ แบบนี้ ชายกันชนนะคะเป็นสีเทากาไฟ แล้วก็มีบันไดขึ้นท้ายกระบะค่ะ ตัวนี้ก็มีมาให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบความปลอดภัยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็มีถุงลมนิรภัยให้นะคะ ทั้งหมด เจ็ด จุดนะคะ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรกค่ะ อี บี ดี ระบบ อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ระบบเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ แล้วก็มีระบบนะคะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเช่นกันนะคะ ที่ขายดีมากๆเลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบในวันนี้ สามารถส่งรูปนะและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้ว สามารถส่งรูปและคลิปให้เก่งกี้ได้เช่นกันช่องทางการติดต่อค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะ และยังเข้าไปรับชมค่ะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะของตัว NextGen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ และทางเพจ Facebook ค่ะ Promotion Ford รับชมแล้วค่ะ ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามใหม่ในทุกๆวันเลยนะคะ และขอบพระคุณสำหรับลูกค้าเก่าทุกๆท่านด้วยค่ะ ที่เอ็นดูเก่งกี้เสมอมานะคะ ขอบพระคุณด้วยที่ดูคลิปนี้จนจบเลยค่ะ ยังไงแล้ววันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย